นางฟ้ามาได้เครือกล้วยอีกแล้วครับที่นี่เป็นเครือที่สาม ของสวนไรนาปาตาเสิร์ต นี่ รายได้แม่หมอนได้นี่ หลังจากที่ตัดเครือกล้วยเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องล้มต้นเพื่อที่สิให้มันเป็นปุ๋ยต่อไป นี่ โอเคเดี๋ยวไปเบิ่ง เครือต่อไปพี่น้อง โอ้เครือนี้ก็ถือว่าใส่ได้เนาะแม่เนาะ เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยเนาะ ครับ โอ้แข็งแรงเถอะวะ อ่ะเดี๋ยวตามต่อไปครับผม อันนี้ไปยังนี่
เอาไปให้ปลา
ให้ปลาตีลงสาพี่นี่เพียง เนี่ยเอาไปให้ปลาครับคุณแม่นั่นไงอีกหนึ่งเครือแม่อยู่ตรงหน้าแม่น่ะนะ เอาเดี๋ยวจะเอาอีกเครือหนึ่งครับ ปึ๊บนี่ นี่ไงแม่อีกหนึ่งเครือ ตรงพอดี ปึ๊บชึบแบบนี้เลยพี่น้องปั๊บปั๊บนี่โอ้แข็งแรงเถอะวะ นี่ไหน้ำมันก็ให้แบบน้ำน้ำยศนี่ครับ ซับ โอ้ลูกไงบ่ทันล่ะพี่น้อง บ่ทันในห่มฟางหม่องนี้ โอ้แข็งแรงแข็งแรง อึบอึบ <laughs> โอ้แข็งแรงเลยวะ อ่า นี่เครือที่สี่แล้วครับเครือที่สี่แล้วเดี๋ยวไปตามเบิ่งเครือต่อไปครับ อันนี้แม่เราก็จะซับให้ปลาเพราะว่าเป็นปลากินพืช แม่เราก็สิโยนในปลาเลย โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งเครือต่อไปพี่น้อง
บ่อยู่หรอก
ตอนนี้คุณแม่พออีกหนึ่งเครือครับแต่ว่าอยู่สูง ใส่แม่อยู่ใส่ นั่นเดีย
ค่ะ แต่มันสูงมันจะเอายาก
โอ้เครือนี่แม่ เครือใหญ่พี่น้อง จักหวีนี่แม่ลองนับเบิ่งนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปด
แปดเก้าสิบ สิบหวี สิบหวีนี่แม่โอ้เครือนี่กำลังเต็มครับ แล้วก็แต่ว่ามันต้นสูงเป็นกล้วยน้ำว้า เห็นได้ไหมเนี่ยแม่ ยืนเบิ่งซื่อปะ <laughs> เฮ็ดจังได๋เอา
ยืน ยืนเบิ่งสิยืนแล้วเอาจังว่าเบิ่งพิจารณาเนี่ยมันจะเอาได้
ยืนเบิ่งนี่ พิจารณาในทางไปไปติ
เออปันลงมันจะได้สิบ่
แม่ เออ แม่ปลูกกล้วยกับเฮ็ดปลูกเขานี่ อันไหนเป็นราคา
ก็กล้วยนั่นแหละแต่ว่ามันต้องใช้เวลาไปเรื่อยๆเขามันจะขายแค่เดียว
เอา เขาขายทีเดียว
แม่น
กล้วยเด้
กล้วยก็ขายไปเรื่อยๆตลอด
เออกล้วยขายตลอด
แม่น
ปลูกกล้วยปลูกกล้วยก็ปลูกเขากันพูดถึงการขายเนี่ยอันไหนขายง่ายกว่ากัน
ก็ขายง่ายคืออันแต่ว่าเขามันบ่ได้ราคากล้วยก็ขายง่ายเขาก็ขายง่ายหังบ่ได้ราคา
ปี ที่ ปีนี้เขาปีนี้เขาเนี่ยโลจากบาท
มันขึ้นมาเก้าบาทนังข้าวเหนียวอ่ะ
เจ้ อ๋อคันกล้วยเด้หวีหนึ่งหวีเท่าไหร่
กล้วยก็ย่างต่ำก็ยี่สิบห้ายี่สิบละก็มีจังสี่บีละสามสิบ
<laughs> พี่น้องเบิ้งครับเขาโลละ ตอนตอนเห็นหน้าใหม่ๆโลละหกบาทอันนี้ขึ้นมาเก้าบาทแม่ว่า แต่ว่าอันนี้กล้วยครับพี่น้องหวีละขันต่ำยี่สิบห้าอันนี้หวีสามสิบ ตกลงแม่ สิปลูกอิหยังขาย ปลูกทั้งสอง
ปลูกทั้งสองล่ะเขาก็สิพอลงเฮ็ดพอได้กิน
เออ พอลง เออ
จ้า
นี่คือจากประสบการณ์แท้ๆของคุณแบสมอน นะปลูกกล้วยพี่น้องได้ขายซุมือมื้อนี้ตัดอะไรเครือแล้วงั้น
ห้า
หาเครือ เออ
สี่ห้าวะสี่
สี่เครือนี่เครือที่หาเนาะเครือที่หากันนับเป็นรายได้
จ้า
คร่าวๆว่าหันประมาณจักร้อยอะไรแม่
อันนั้นยังต่ำก็ เสียละร้อยกว่าบ่ดูดอก
เออ สี่ร้อยกว่าเด้สี่ร้อยห้าร้อย คันได้เครือนี้อีกก็ประมาณห้าร้อยกว่าพี่น้อง ห้าร้อยเกือบหกร้อย ป๊าดมือเดียวได้ไหนพี่น้องแต่ว่าขายเขาให้เป็นปีได้แม่อันนี้ขายขายตลอดได้ <laughs> โอเคเอาเฮ็ดจังไดมานี่ลุยบ่
ลุย
เอาแล้วพี่น้องนะสิผ้า <laughs> ซอยนางฟ้าตัดเกี้ยกล้วยก่อน <laughs> แล้วต้องหัวรอไหมล่ะไปไปตัด
ว่าเดี๋ยวมันมีปัญญาไหม
ไปตัดเร็ว
เบิ่งเปิดเบิ่งซื่อๆนะ
เออพี่น้องเราเอา เบิ้งต้นกล้วย เอาเห็นอะไรวะนี่
ปล่อยลงเลยเดี๋ยว
ตัด
<laughs> ปล่อยลงเลยเดี๋ยว
โอเคครับผมเดี๋ยวผมซอยแม่ตัดกล้วยก่อนเดี๋ยวสิท้ายเบิ้ง เอา แม่ไปใส่บ้านนี่
ตาเราเจี๊ยบไว้มาค่ะ
ปาด น้องมึงคุณแม่สมร
เจี๊ยบไว้
ไปตัดขี้กล้วยบ้างหันน่ะไปเข็นมาแล้ว
ค่ะมาแล้ว
โอ้เอาเอามาใส่รถดิ
เดี๋ยวมาใส่รถตาล
เอา
ี
มาใส่เบิ้ง
กลับบ้าน
จะเคลียร์มาใส่เบิ้งนะ ปื๊ดผลผลิตไหม ของคุณแม่สมรครับเบิ้งพี่น้อง ปลูกกล้วย อันนี้จะเกี้ยแม่น้องนำมึงดูโอ้ยตัวที่จักหวี อันนี้หวี
อาวีค่ะ
หาหวีหาหวีเป็นจักบาท แต่ซ้ำนี้แม่ขาย
ก็ประมาณ ร้อย
หาหวีหวีเท่าไหร่
วีละยี่สิบห้ามันเป็น
ยี่สิบห้าหนึ่ง
เป็นร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าเออห้าหวีร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้าผ่านไปพี่น้อง เออ ฮึบอันนี้เด้จักหวี
อันนี้สี่
สี่หวีเท่าไหร่นี่
ก็ประมาณร้อยหนึ
ร้อยห่นึ่งเป็นสองร้อยยี่สิบห้าแล้วครับนี่
ง
อ่า
อันนี้ก็
จักหวีนี่
สี่คือกัน
สี่หวีเท่าไหร่
ก็ประมาณร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยสามร้อยยี่สิบห้าบาทแล้ว โอ้ โอ้หวีนี่ไหม หวีนี่
หนึ่งสองสามสี่
เครื่องนี้จักหวี
ห้า ห้าคือกัน
ห้าเท่าไหร่ หวีเท่าไหร่ ร้อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
หวียี่สิบห้าบาทเป็นบ่
จ้า
ยี่สิบห้าบาทก็ร้อยยี่สิบห้าบวกสามร้อยยี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่
เป็นสี่ร้อยห้าส
สี่ร้อยห้าสิบิเออสี่ร้อยห้าสิบเอาละ
บ
ต่อมาอีกเครื่องนี้ไหมคือตรงเถอะ ยกไหวบ่ล่ะ ฮึบ โอ้ แค่นี้จักหวีแม่
ก็ถือหนึ่ง
อืม เมืองพี่น้องเมืองพิจารณากล้วย
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ได้สิบหวีป่ะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า
เก้าหวีหวีเท่าไหร่ หวี
อันนี้
ถึงหวีเท่าไหร่
โม่นี่ที่เวลาสามสิบบาทค่ะแต่ว่า
สามสิบบาทเก้าหวี
เอาทีละแปดวิไปวิละสามสิบ
แปดหวีมีละสามสิบเป็นจักบาท แปดสามเท่าไหร่
แปดสามเมตรที่สิบ
ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบบวกสี่ร้อยห้าสิบเป็นเท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบบวก สองร้อยสี่สิบ สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดร้อยแปดสิบบาท เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเออเอา เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทสำหรับวันนี้นะครับ กับปีกล้วยอีกสิบบาท แปดร้อยพอดี เอา
เขียนบ่เขียนดอก
โยกแกน นี่แหละครับพี่น้อง
เขียนบ่เขียน
บ่แกนเอาไปหาอะไรจะยกให้เอาฝากพี่น้องฝากพี่น้องโอ้ อึ๊บ ฟังไหนบ่ เออ มาเป็นยัง
จับนะ
จะเอาฝากพี่น้องเด้อ ฝาก ฝากความฝากไอ
นี่แหละค่ะปลูกอยู่ปลูกกินเหลือกินก็ได้ขายผู้ใดอยากได้ก็
เออ
เฮ็ดเด้อค่ะ <laughs> ทำตามเด้อค่ะได้อยู่ได้กินได้ ซื้อได้ขายได้กินได้ทาน
เออฝาก
ทำบุญพร้อม
จ้า
ค่ะ
ฝากสวนเนี่ยสวนยัง
ฝากสวนไร่นาป่าตาเสริฐนะคะ
อยู่ไสตั้งอยู่ไสนี่
ตั้งอยู่ <laughs> บ้านหนองม่วงก็บ้านคอม่วง
เออ
ที่บ้านคอม่วง
ตำบล
หมู่ที่สิบหกตำบลนาเสียกอำเภอนาเสียกจังหวัดมหาสารคามนะคะ
เออพอสวนมันผู้ใด
พอสวน
คุณ
อย่าลืมนะคะคุณแม่สมรบุรพักษ์นะคะ
เออโอเคสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนบ๊ายบายมาเถอะ
เออสำหรับที่นี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่น้ำ
สวัสดีปีใหม่ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะคะใครดูนะคะ
โอเคโอ้เสียงหวานนะวะ <laughs> เออ
สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยนะคะ
โอเค
ทุกคนทุกคนสวัสดีค่ะ
ค่ะ จ้า